Share yeah. story. <laughs> okay. oh. รกโน,โน้ำ <Bye. S 2> มาน้ำมาน้วมาถุงปลาช่อนเอาเขยะมา,มาเมื่อกี้เราไดเห็นว่ามันรุนแรงอันเยอะเลยเอนันนี้ถุงปลาช่อนโลนึงเอาปล่อยจับถุงเทมันลงเทมันลงไปเลย เออเออนั่นนั่นนั่นมันไปแล้ว